สวัสดีครับพบกับผม SilicA Channel นะครับผมเป็นกันมาเป็นเอ้ยทุยเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับสบายดีกันไหมครับช่วงนี้สงกรานต์เป็นยังไงกันบ้างครับได้ไปเที่ยวกันที่ไหนหรือยังครับผมก็อย่างไรก็ตามก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาอย่างแรกเลยครับช่อง YouTube ผมมีผู้ติดตาม 181 คนแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามกันนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนชอบเยอะนะครับผมแต่ละคลิปก็วิวก็ 500-600 1,000อะไรประมาณนี้บางคลิปก็ 60 อะไรอย่างงี้ก็ ไม่แย่นะครับผมชอบเนี่ยก็มาดูอีเวนต์หลักๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆได้ทำจูน่ากันไหมครับใครที่ทำจูน่ามาทำเวนนี้คือ happy มากเลยครับผมเพราะว่าจี้มันเอาไว้เล่นด้วยกันได้นะครับผมซึ่งผมไม่ได้ทำนะได้ทำการข้ามอีเวนต์นั้นมานะครับเราจะมาดูอีเวนต์คร่าวๆกันก่อนนะครับเราจะมีแบบ login 7 วันนะครับผมซึ่งไอตัวละครพวกนี้จะเป็นของตัวเช่านะครับผม3 วันนะครับมียุนลังเอโรเน่อาร์ทิมิสตำนานนะครับผมเป็น ให้เล่น3 วันนะครับแล้วก็ของ login นะครับผมที่จะเป็น ลูกบาก300ถึง 1,000 เพชรแล้วก็ของนานาต่างๆนาทีตังผมจะข้ามไปครับผมไม่ได้ใส่ใจอะไรตรงนี้มากมายครับแล้วก็มีอีเวนต์ใหม่ครับผมจี้ dark นะครับลูกบอลโล่ dark มาใหม่ครับผมมาใหม่ทุกอันเลยครับผมซึ่งความสามารถก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมนะครับนอกจาก เป็น dark ที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับผมก็รู้สึกว่าพวกนี้น่าจะเป็นของใหม่นะครับผมนี่ครับแพ็กวิทักษ์ drop นะครับผมน่าจะเป็นอันใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็ดีอยู่ครับจี้นี้สำหรับใครที่ต้องการของ dark หรือว่าถุงมือไททันนี่ก็จับจองกันได้นะครับผมแล้วก็มีของนำโชคอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็จะเป็นกาชานะครับเหมือนกับว่า login 2 วันมั้งแล้วเราก็จะได้สุ่มกาชานะครับผมซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็จะได้วัตถุแสงสว่างครับผมไม่มีโอกาสได้จงได้จี้หรอกครับผมแล้วก็อีเวนต์การเล่นก็เหมือนเดิมครับลูกบาศก์แตงโมแล้วก็ร้านค้านะมาดูร้านค้ากันครับก็จะมี นี่ครับร้านค้าลึกลับครับผม A บวก 1 ถึง 4ครับผม ราคา 99 บาทนะครับผมซึ่งโอกาสออก A บวก 1 อันก็คือ 98% นั่นเองนะครับผมก็อย่าไปหวังเยอะนะครับแล้วก็แพ็กเกจนะครับก็จะมีแพ็กเกจเหมือนเดิมนะครับผมทำจี้นะครับแล้วก็นี่ครับผมแสงสว่างนะครับผมรู้สึกว่าจะเลือกซื้อได้3อันนะครับผมนี่ครับแล้วก็เป็นแบบเลือกนะครับมี option มากมายมากมายก่ายกองครับแล้วก็อันนี้ครับผมสุ่มของนะครับผมก็จะมีหลักๆก็คือโดนวิกตอรี่เนราเทศนะครับผมแล้วก็ Double Wing แล้วก็ไพ่หมีทาโร่น่ารักนะครับผมซึ่งอีเวนต์จี้นี้มามันมีหมวกสงกรานต์ครับที่กันวิกได้ครับผมซึ่งก็ไม่จำเป็นที่ต้องหามาแล้วนะครับผมส่วนใครที่อยากจะได้หมีทาโร่น่ารักก็ลองไปลุ้นดูครับโอกาสออกน้อยมากนะครับผมอันนี้ก็กลับมาขายแล้วนะครับผมครอบครัวแพ็กเกจแบ่งปันนะครับประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยแพ็กเกจตัวละครถาวรบ่เนี่ยอ๋อเป็น KT ธรรมดาถาวรเนาะก็อย่าไปซื้อมันนะครับเปลืองตังค์วันนี้ถามว่าผมจะมาทำจี้ไหนกันเหรอครับวันนี้ผมเล็งไว้ก็คือ มีถุงมือไททันครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้ครับ อันนี้ถุงมือไททันนะครับที่อยากได้ครับ เอาไปเล่นกับอาร์เทมิสครับ จะได้ยิงลูกโป่ง ยิงบ้านติดลูกโป่งนะครับผม แล้วก็หมวกสงกรานต์นะครับ หมวกเอาไว้กัน victory นะครับผมอยากได้อยู่ครับ อยากได้มากเลยครับกัน victory แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเหลือเพชรเยอะก็อาจจะไปดูชิ้นอื่นด้วยครับ แล้วของพวกนี้มันใช้น้อยด้วยครับผม แค่ 3 อันเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอีเวนต์กันเลยแล้วกันครับ อย่างแรกนะครับผมก็เอาของฟรีก่อนนะครับ มีอะไรบ้างครับของฟรี ไม่ค่อยมีอะไรครับ กดรับไปก่อนเลยครับ เผื่อได้ ถือว่าเปิด ถือว่าประเดิมอะไรอย่างนี้ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผม โอ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม เกมอวย ได้ A บวกฟรี1อัน เจ๋งเลย โอ้เยี่ยมเลย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอเค ของฟรีนะครับผม เมื่อกี้เปิดของฟรีได้มา1อันนะครับ A บวก ถือว่าโชคดีครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ วันนี้ผมก็ทำการมีเพชร 12,400 เพชรนะครับ จริงๆผมควรที่จะมี 13,100 เพชรด้วยนะครับผม ซึ่งผมทนไม่ได้กับการที่เล่นห้องหลีกแล้วทอยลูกเต๋าว่าวนะครับผม ผมก็เลยทำการซื้อลูกเต๋าใหม่ในราคา 600 เพชรนั่นเองนะครับผม ผมก็มีลูกเต๋าใหม่ใช้กับชาวบ้านเขาแล้วนะครับผม ผมขอเบาเสียงเกมครับ มันดังเกินไปนะผม นี่นะครับผม อ่ะ เราจะมาสุ่มจี้เลยนะครับผม ก็ขอให้ปิดน้อยครับ จะได้ทำหลายอันนะครับผม ก็ขอเปิดของฟรีล้างมือไปก่อนนะครับ นี่นะเอง โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผม ไป มาเลยครับผม เฮ้ย วิงวิงแบบนี้ อู้ มาแล้ว1อันนะฮะ ถือว่าเป็นเลิศยามงามดีนะผม ถ้าเกิดวันนี้แต่ละจี้ปิดน้อยนี่ผมจะได้ทำหลายอันเลยนะ เพราะว่าของ dark มันไม่ได้มาบ่อยๆนะครับผม ไปกันเลยนะครับ ขอให้ปิดน้อยๆนะครับผม ต่ออันหนึ่งครับ อันละ 3,000 เพชรก็ได้มั้งยังไม่เคยเลย ถ้าอันละ 3,000 เพชรนี่ผมเอา4อันเลยนะเนี่ย ถ้ามันจะมาขนาดนั้นนะ ตอนนี้ก็เงียบกริบนะครับผม ตอนแรกเราเริ่มต้นที่ 12,400 เพชรใช่ไหมครับ มันจะมาดูกันว่าอันแรกเราจะปิดไปเท่าไหร่ แต่เป้าหมายวันนี้ผมก็จะพยายามให้มันได้สัก 2G นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 1,000 เพชรนะครับผม ก็ได้ A บวกมารวมๆ2อันนะครับ จากของฟรีด้วยนะครับผม รู้สึกว่าจะใช้ 3 อันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ต้องไปดูอีกรอบนึง ตอนนี้เราก็ตามหา A บวกกันไปนะครับ ก็หลังจากที่ผมข้ามอีเวนต์จูน่ามาผมก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ 4 วันนั้น ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้านะครับผม ระหว่างนี้ผมก็กินน้ำไปด้วยนะครับ รู้สึกว่าเวลาตัวเองทำการ cast เกมแล้วก็พูดไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้รู้สึกคอแห้งนะครับ แล้วผมก็เป็นคนที่ พูดเร็วนะครับ แล้วพอพูดเร็วไปแล้วผมก็จะลิ้นพันนะครับ พอลิ้นพันแล้วมันก็ทำการหายใจไม่ทัน พอหายใจไม่ทันผมก็ต้องจิบน้ำนะครับผม โอ้ มาแบบ double นะครับผม จังหวะนี้ครับ ออกมาเลยเรื่อยๆ มาเลยเพื่อน ตอนนี้ก็จะครบ 2,000 แล้วนะครับผม โอ้ มาแล้วนะครับผม แจ๋วเลยครับ ตอนนี้ก็พอเดี๋ยวผมจะไปหยุดตอนที่ 14,000 เพชรนะครับ ก็จะครบ 2,000 กว่าพอดีครับก็จะครบ 2,000 พอดีนะครับก็เดี๋ยวเปิดอีก 2 ครั้งนะครับผมเพื่อนๆทำจี้ไหนกันบ้างครับลองคอมเมนต์มาบอกในใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมรออ่านรอตอบทุกอันนะครับผมไม่เชื่อลองไปดูคลิปก่อนๆได้ครับผมตอบทุกอันนะครับผมกดหัวใจให้ด้วยนะครับเม้นไหนนี่โดนใจนี่ผมปักหมุดให้เลยนะครับผมไม่เชื่อก็ลองดูครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับผมก็เป็นผู้เล่นที่เล่นหลายเกมนะครับแล้วก็เติมเกมไหนเยอะๆผมก็จะเล่นทำคลิปนั้นนะครับผมแล้วเราเปิดอีกทีนี้ครับแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งครับ โอ้มาอยู่ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 2,000 เพชรนะครับเราได้อะไรกันบ้างครับมาดูกันครับตอนนี้ก็มี A บวก5อันนะครับผมแล้วก็ A ธรรมดา8อันนะครับชิ้นหนึ่งมันใช้2 ต่อ 1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใกล้ได้1ชิ้นแล้วครับ 2,000 เพชรโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับเผื่อมันใส่อะไรเพิ่มไม่มีนะครับผมโอเคครับตอนนี้ 2,000 เพชรเราก็เกือบได้1ชิ้นแล้วเราขาด A แค่ขาด A 3ชิ้นนะครับผม3บอกว่าขาด A 4ใช่ขาด A 4อันแล้วก็ A บวก1อันนะครับเราก็จะได้1ชิ้นแล้วนะครับผมชิ้นแรกผมขอแลกเป็นถุงมือไททันก่อนนะครับเพราะอยากได้มากครับผมมาแล้วครับครบแล้วครับ A บวกครับต่อไปเราต้องตามหา A อีก4อันนะครับผมซึ่งก็ไปยาวๆครับยังไงคลิปนี้ผมก็อยากได้สงกรานต์อยู่แล้วครับต้องหา A บวกถึงเท่าไหร่วะ3 ต่อ 2 3อัน1 ต่อ 2ใช่ไหม6ป่ะวะ8ชิ้นป่ะ8ป่ะวะ6เนี่ยใช่6อันนะครับต้องการ A บวก6อันอยู่ต้องการ A บวก12อันอยู่แล้วนะครับผมมาครับถุงมือ A มาเรื่อยๆนะครับผมมาเลยครับผมมาเลยครับพี่มาเลยครับคุณ G เดี๋ยวเปิดแพ็คนี้เราจะไปแลกถุงมือก่อนกันนะครับออกดีอยู่นะครับผมช่วงนี้ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ 3,000 เพชรนะครับผมก็ได้มาแล้วประมาณจี้หนึ่งนะครับผมประมาณ 2,900 นะครับจริงๆแล้วผมก็อยากจะเหลือเผื่อไว้อีเวนต์หน้าเลยนะครับผมไม่อยากจะใช้เยอะนะครับส่วนช่วงนี้ผมจะงดเติมเกมนะครับผมเพราะว่าตังค์ไม่หมดตังค์หมดแล้วนะผมไม่ใช่ตังค์ไม่ใช่ตังค์หมดครับรายได้ไม่เข้านะผมพอดีผมเล่นอยู่วงการ NFT ครับเป็นเกมคริปโตดิจิตอลนั่นเองครับผมก็ช่วงนี้เหรียญมันลงราคามันน้อยมากนะผมก็เลยเลือกที่จะไม่เติมนะครับเพราะว่ารายได้มันไม่ได้แจ๋วเหมือนเมื่อก่อนแล้วผมเมื่อก่อนผมรายได้แจ๋วอยู่นะผมมีตอนนั้นก็เติมถุงมือให้ท่านนั้นแรกมาครับโอเคนะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับใช้กันดีใช้กันดีจะป้าเมียนเนี่ยแม่งใช้โอเคครับแล้วก็ตามหากันต่อครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 2,900 เพชรนั่นเองนะครับต่อ1ชิ้นนะครับผมหวังว่าจะ ผมให้อีกสัก 3,000 เพชรแล้วกันครับสำหรับจี้หนึ่งนะครับผม เพราะว่าหมวกสงกรานต์ก็เอาไว้เล่นดีครับกันวิก 90% นั่นเองครับเหมือนโดนพิทักษ์เลยครับผมแต่แค่ถ้าใส่แล้วตัวเราจะบางขึ้นนะผมเพราะว่ามันไม่มีป้องกัน2ครั้งนะครับผมมองว่าเอาไว้เล่นห้องลีกดีอยู่ครับมาแล้วครับ A บวก1ชิ้นนะครับขอบคุณมากครับโอเคครับนี้ก็ตอนแรกจะมี 24,000 ครับตอนนี้เราเหลือ9,000 แล้วนะอาจจะกดเครื่องคิดเลขนิดหน่อยนะครับผม 24,000 ลบ 9,000 ตอนนี้เราใช้ไปแล้ว 35,000 นะครับผมใช้ไปแล้ว 34,000 นะครับต้องมา1ชิ้น ขอบคุณมากครับมาอีกชิ้นหนึ่งเฮ้ยเฮียโคตรเอาโคตรเอาเลยจีเกินปุยมุย เกินปุยมุยเกินปุยมุยโอ้โหมาแล้วครับรัวๆจังหวะนี้กุนปุยมุย เห็นคนชอบพูดกันนะครับไอ้คำเนี้ยผมก็ อะไรวะกุนปุยมุยโอเคเข้าใจเลยครับกุนปุยมุยโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหยุดที่ 8,000 ก่อนครับแล้วไป checkpoint กันครับอันนี้ก็ของเต็มแล้วครับหวังว่าจะมา A บวกแบบของฟรีนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป checkpoint กันครับว่ามีเท่าไหร่กันแล้วนะซึ่งสำหรับผมในการเก็บเพชรให้ครบหมื่นนี่เป็นอะไรที่ยากมากนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนมีตังเติมใช่ไหมผมก็อยากได้ทุกอีเวนต์เลยนะผม ทำให้ผมไม่ค่อยมีเพชรนะครับหลังจากที่ผมข้ามอีเวนต์ตัวละครมาริกับ ใครวะจูน่าไปครับทำให้ผมมีเพชรเหลือใช้อยู่หน่อยนะครับ แล้วก็อีเวนต์ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการทำเรือไปด้วยนะครับเฮ้ยเราบอกจะไป checkpoint กันใช่ไหมอุ้ยมาแล้วกุนปีมุยกุนปีมุยโอ้โหแลมโบไปดูก่อนนะครับมันมีกี่อันแล้วตอนนี้ก็มี5แล้วครับผมขาดอีกแค่อันเดียวแล้วก็จะ mission complete กันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถือว่า GM ใจดีนะครับเพราะว่าถุงมือไททันนี่ของดีครับแต่เอามาใช้น้อยครับแบบแค่ S 3อันเองครับผมขอให้จบภายใน300เพชรนี้ได้ไหมครับนี่เฮ้ยเกินปีมุยเกินปีมุย เกินปีมุยได้ครบแล้วเย้เกินปีมุย ผมว่าผมโดนสาบแน่เลยครับคลิปนี้ผมโดนสาบแน่เลยได้ครบแล้วนะครับหมวกสงกรานต์นะครับเกินปีมุย ไอ้เหี้ยกูโดนสาบชัวร์ครับ ผมอยากได้ A บวกเลยอ่ะเอ้ยผมอยากได้ A เลยอ่ะแต่มันต้องเล่นลายใช่ไหมเราจะไปเล่นลายกันก่อนหนึ่งตาครับผมเราจะไปยึดลายกันนะครับเราจะเอาเลโอนี่ไปครับผมไปเล่นลายกันเล่นลายด่านเทปสเก็ตแล้วกันครับผมเพื่อจะเอา A ธรรมดานะครับเกินปีมุยตอนนี้เราเหลือ 8,000 นะครับตอนแรกเรามี 124,000 นะครับแล้วก็ลบ 8,150 เท่ากับเราใช้ 4,200 เองโอ้เท่ากับว่าเราใช้ไป 4,250 เพชรเองครับตอนนี้ เกินปุยมุย กูอย่างชอบเลยไปครับขอให้มัน one turn kill ครับเราก็ได้จบลายได้นะผมติดไหมครับโอเคติดนะครับ skill เลโอเน่เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะผม เยี่ยมครับออก double ด้วยครับขอให้ติดนะครับ 80% โอเคครับยืนดูไปก่อนนะลูกทอย4ครับเอาไปตรงนี้แล้วกันครับ 80% ติดครับโอเคครับตอนนี้โอกาสชนะแล้วก็มีเยอะขึ้นแล้วครับรองเท้า drop โลบมีไหมครับโอเคครับได้แล้วลายครับขอบคุณมากครับลาย victory ก็ปิดอีเวนต์ไปแล้วนะครับผมที่ 4,250 เพชรนะครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับ 2G นั่นเองนะครับผมอยากได้มากเลยครับหมวกสงกรานต์เอาดีไหมเนี่ยเปกับดักเรามีถุงมือแล้วครับเราก็ไม่ต้องการก็ได้นะครับแต่ผมอยากได้ผมยังไม่มีการ victory จริงๆครับต่อให้มันไม่ดีผมก็จะเอาอยู่ดีครับเรื่องกูนะผมเกินไปมุย เกมนี้ก็คือGM อวยนะครับผมไม่มีอะไรมากครับก็เดี๋ยวเรามาถอดของก่อนนะครับถอดนะครับนี่คือผลประกอบการนะครับผมที่เราได้มาครับโอ้ชิโมจินะโอ้โห เดี๋ยวติดตั้งหมวกอีหมวกอยู่ไหนนะหมวกอยู่ไหนนะถุงมืออยู่นี่โอ้โอ้เกินปุยมุย ในที่สุดผมก็มีจี้ดาร์กใช้กันแล้วนะครับ หลังจากที่ ID 500 บาทกากๆควายๆไม่มีจี้ดาร์กใช้นั่นเองครับ ตอนนี้ก็มีจี้ดาร์กใช้กันแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราเติมเกมไปรวมๆกัน 6,000 กว่าบาท รวมค่า ID นะครับผม ในที่สุดเราก็มีจี้ดาร์กใช้กับเขาแล้วดูไหมครับท่านผู้ชมว่าถ้าสมมติว่าผมเอาตังค์ 6,000 กว่าบาทไปซื้อ ID เนี่ย ผมได้ ID ที่มีตำนานทุกตัวนะครับผม แล้วก็มีเพชรเกือบแสนหรือว่าเป็นแสนมีทองเป็น 200-300 ล้าน ผมจะไม่มีต้องขัดสนเรื่องทองอีกแล้วนะครับผมนั่นเองนะครับแถมจี้เจอร์นี่บอกเลยว่ามีโคตรเยอะนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูของเก่าครับหมัดสวิตเก่าครับ 60% ครับหมัดสวิตใหม่คือ 75% ครับหมัดสวิต dark คือ 75หมัดสวิตอันนี้คือ 60 นั่นเองนะครับผมถามว่าจำเป็นไหมก็ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณติดหรูก็เอามาได้ครับแต่ผมไม่ครับผมแล้วอีกอย่างครับผมมีรองเท้าโล่ drop แล้วครับก็ไม่จำเป็นต้องเอาครับเพราะว่าผมพอใจแล้วครับแล้วก็แพ็ค drop ก็คือเอา2ชิ้นนี้มารวมกันครับแต่ผมก็ไม่ต้องการอยู่ดีครับถามว่าผมมีหมวกขุนไล่กาแล้วมีหมวกไทเทแล้วทำไมถึงทำอันนี้มาหลักๆคืออยากได้ victory ครับผมแล้วก็นั่นเองครับแล้วก็คุมเต่าก็บวกไปประมาณหลัง2 turn บวกอีก 5% ก็จะกลายเป็น51นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าอันนี้ครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นคุมเต่า60นั่นเองนะครับแต่ skill recharge ไม่มีนั่นเองครับแต่เรามีโล่อยู่แล้วครับก็พึ่งเอาตรงนี้ครับแต่ทำให้เราแพ้ง่ายมากขึ้นนะครับผมส่วนถามว่าจี้อื่นพี่จะเอาไหมอ๋อก่อนพูดก่อนโม้ฮะเอานี้ก่อนนะได้5รอบนะผมเราจะมาดูกันสิ่งที่ผมยังไม่มีก็คืออุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปนั่นเองครับหวังว่าแต่มันโอกาสออกได้น้อยแบบไปคิดเยอะแล้วกันเนาะมันแลกได้5อันก็แลกๆไปเลยครับอย่าบอกนะว่าโอ้รถนี่มีเป็นล้านคันแล้วจอดเรียงกันเป็นโชว์รูมแล้วเนี่ย ก็นั่นเองครับก็ตามนั้นนะครับได้ไม่เกินพวกนี้นะครับผมเฮ้ย Super Dimension ผมยังไม่เคยมีก่อนเนี่ยโอ้ประมาณนี้ครับที่เหลือมันมีอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็มันเหลืออีกพวกนี้ครับผมถามว่าอยากได้ไหมก็ถ้ามีเพชรเหลือสักแสนนึงก็อยากทำให้ครบทุกอันนะครับผมรู้สึกว่าซีรีส์จี้ดาร์คคือสุดสุดทุกอันแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะเพราะว่าจี้ดาร์กมันเปอร์เซ็นต์สุดทุกอันแล้วนะผมเพราะว่ารู้สึกว่าของที่ดีที่สุดในเกมก็คือจี้ดาร์กนั่นเองนะครับส่วนนำโชคนี้ผมต้องรู้สึกว่าต้องรออีก2อันหรือเปล่านะครับถึงจะได้ลุ้นนะครับก็ยังไม่ได้ลุ้นตอนนี้ครับถามว่า ร้านค้าตรงนี้แพ็กเกจตรงนี้จะได้แดกตังผมไหมผมตอบเลยว่าไม่นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้มีความอยากได้หมีทาโร่น่ารักอยู่แล้วแล้วไอ้ แพ็กเกจเนี้ยมันมีแพ็กกับบันวิงซึ่งผมก็มีแล้วโดนก๊อปปี้ที่ถูกในประเทศก็มีแล้วไม่ใช่ว่ามีแล้วผมมีบัตรเชิญที่ถูกในประเทศอยู่แล้วผมก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้แต่โดนก๊อปปี้ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แหละแต่ผมไปรอเว้นหน้าดีกว่าครับโดนพิทักษ์ victory ผมก็ได้หมวกมาแล้วครับปืนฟองไข่มุกดำผมก็มีแล้วแถมมีถุงมือไททัน dark แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องการพวกนี้อีกนะครับผมซึ่งอีเวนต์รอบนี้ก็คือไม่ได้แดกตังกูนั่นเองครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าผมเหมาหมดเนี่ยจะเติมตังไปประมาณ207 210 บาทนะครับผมซึ่งของที่ผมอยากได้สุดถ้าจะเอานะผมก็มีคือมีไพ่หมีอย่างเดียวซึ่งผมก็ไม่นะครับผม ตามหา dark ลูกบอลโล่ตำนาน S dark S มันมีขอดูก่อนนะครับที่ dark อ๋อ ถ้าเกิดสมมุติเราปิดจี้ใหม่ เราก็จะได้ 400 เพชรแค่ 3 อันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากได้คุ้มเราก็ต้องแลกพวกนี้ใช่ไหม แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะเสี่ยงเพิ่มนะครับ เพราะว่าเพชรถือว่าเกมอวยนะครับ 2 จี้แค่ 2,400 2,250 เพชรเองนะครับ ตกหาร 2 ก็อันละ 2,200 เพชรเองนะครับผม จี้พวกนี้มันคือจี้ใหม่ใช่ไหมใช่ครับ เพราะว่ามันใช้ 4 อันนะครับ คือของใหม่ครับ ที่ผมอยากได้คือมันคือของเก่านะครับ ซึ่งถามว่าผมจะเอาพิทักษ์แพ็กพิทักษ์ drop มาทำไมผมก็ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ลูกบอลสีทองโล่ตำนาน ผมเอามาทำไมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ แถมหมัดสวิตเนี่ยผมมีหมัดเก่าแล้วครับผมที่ 60% เพิ่มมาแค่ 15% ซึ่งผมมองว่ามันถือว่าเยอะไหมเยอะนะ แต่ถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่ครับ แต่ลูกบอลโล่สีทองเนี้ยน่าสนใจครับ แต่ถามว่าแพ็ก drop นี่เฉยๆครับผม เดี๋ยวยังไงผมต้องรอดูคอมเมนต์ในกลุ่มก่อนนะครับว่าทุกคนเขาคิดเห็นเป็นว่ายังไงครับ ส่วนตัวผมแล้วผมยังรู้สึกว่ายังไม่อยากได้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูครับในอีเวนต์นี้ครับเผื่อจะมี EP 2 นะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการตีบวกจี้คร่าวๆก่อนละกันครับผม ตีบวกจี้ครับ ตอนแรกก่อนอื่นครับ ทองกูไม่มีครับผม โคตรน้อยครับ ถอนครับ เกมนี้มันน่าจะมีแบบล็อกจี้ได้นะ ผมกลัวไปเผลอขายจี้มากเลยถุงมือไททันอัปเกรดถามว่าเกมนี้ก็จี้ออกดีอยู่นะครับผม ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าครับ แต่ทุกครั้งที่เวลาได้ของดีเยอะๆนี่ทุกคนเขาชอบบอกว่าอุ้ยอีเวนต์ออกดีอยู่นะอีเวนต์เนี่ยโอ้ คนที่แม่งหมดตัวน้อยอู้ตัวออกดีอยู่นะเว้นเนี้ยโอ้ดีมากเลยทุกคนลองทำดูนะแล้วมันก็รอซื้อคนโอ้ออกดีมากเลยครับ ผมนี่หมดไปประมาณเกือบหมดตัวครับ พี่เป็นหมื่นเลยครับ พี่เว้นเนี้ยโอ้โห แล้วบอกออกดีใช่ไหม เดี๋ยวผมก็ไปโพสในกลุ่มบ้างเอ้ยเว้นนี้ออกดีจังเลยอ่ะลองทำกันดูนะครับ <laughs> เฮียคนหลอกเลยสัสเฮียทองหมดโอเคครับทองผมเกลี้ยงแล้วผมอยากมีทองเหลือใช้สัก200-300 ล้านจังเลยครับผมก็ถุงมือพวกนี้ก็ เป็นออฟรีหาสุ่มค่ารีเพิ่มค่าผ่านทางเมื่อสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มค่าผ่านทาง2 คูณ 2 4 8อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแล้วหมวกก็ไปหาออฟตัดนางฟ้าเอาแล้วกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่มีปัญญาหานั่นเองนะครับใส่โชว์ด้วยก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับสำหรับอีเวนต์นี้ครับถ้าผมตกพลาดอะไรก็คอมเมนต์ทวงถามมาได้นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะบอกว่าคุณปุยบุยที่ผมปิด2 จี้ในราคา 4,250 เพชรนั่นเองนะครับผมเกินปุยบุยนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมเป็นสายฟรีแล้วผมก็รู้สึกเกินปุยมุยกับการปิดจี้มากเลยนะครับผมทุกคนเริ่มรำคาญผมแล้วนะครับผมก็ทำการบ๊ายบายตอนนี้ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้กันนะครับ เพื่อนๆขอให้เพื่อนๆนี่ปิดจี้กันถูกๆนั่นเองนะครับผมแบบปิดน้อยๆเหมือนผมนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมก็ถ้า คลิปนี้มีคนดูเยอะผมก็จะดีใจมากเลยครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าผู้ติดตามผมขึ้น200คนแล้วก็จะขอบคุณมากๆอีกแล้วนะครับผมก็ ฝากอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมเศรษฐีกับผมนะผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างนะผมก็ไป add เพื่อนเล่นเกมกันได้นะครับเอาแต้มมาขิงกันได้นะครับผมแล้วก็สามารถท้า 1-1 ได้นะครับผมก็ใคร 1-1 ชนะผมก็ยินดีด้วยนะครับตบมือครับคุณเก่งมากครับสรุปถ้าเกิดสมมติว่าผมชนะคุณก็กากนั่นเองครับผมล้อเล่นนะครับผมก็ไปกันแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะบอกว่า 2G นั่นเองนะครับขึ้นไปเลย